สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับคุณครู บุญญะเดช ร่มเย็นนะครับ ลูกๆในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับ และวันนี้นะครับเรายังคงอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะครับ พัฒนาการของมนุษย์ในดินแดนไทยนะครับ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราเรียนหัวข้อเรื่องเมืองโบราณในดินแดนไทย และในวันนี้นะครับเราจะมาขึ้นหัวข้อเรื่องแคว้นโบราณในดินแดนไทยนะครับ และเนื้อหาที่เราจะมาทำการศึกษากันในวันนี้ก็คือเรื่องอาณาจักรละโว้หรือแคว้นละโว้นะครับก็จะมีเนื้อหาในด้านการตั้งถิ่นฐานนะครับ การรับวัฒนธรรมนะครับ และการรับอิทธิพลในด้านต่างๆนะครับ และหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในอาณาจักรละโว้นะครับ และเนื้อหาจะเป็นอย่างไรกันนั้นนะครับ ขอเชิญลูกๆนักเรียนรับชมคลิปวิดีโอที่มีสาระดีๆ ต่อจากนี้กันได้เลย เชิญครับ
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .4 ทุกๆคน กลับมาพบกับครูจอยอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์ สัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนกันไปในเรื่อง การตั้งถิ่นฐานในดินแดนไทย และเด็กๆก็ได้รู้จักแคว้นโบราณต่างๆนะคะ ในสัปดาห์นี้ครูจะพาเด็กๆไปรู้จักกับอาณาจักรละโวค่ะ เรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เรื่องอาณาจักรละโว จุดประสงค์ในการเรียนรู้ อธิบายการตั้งหลักแหล่งของอาณาจักรละโว ในยุคประวัติศาสตร์ ยกตัวอย่างหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในท้องถิ่นที่แสดงถึงการพัฒนาของมนุษย์ มีความสนใจใฝ่รู้ประวัติศาสตร์ ความเป็นมาของมนุษย์ในยุคประวัติศาสตร์ อาณาจักรละโวเป็นแคว้นโบราณในดินแดนไทยนะคะเด็กๆ ตั้งอยู่ทางภาคกลาง อาณาจักรละโว บางก็เรียกละวรัฐหรือละโวโยธิยา เป็นอาณาจักรโบราณในอดีตที่มีความเจริญรุ่งเรืองในช่วงพุทธศตวรรษที่ 12 ถึงพุทธศตวรรษที่ 19 คือพุทธศักราชที่ 1012 ถึงพุทธศักราช 1019 นั่นเองค่ะ มีศูนย์กลางความเจริญอยู่ที่ระวปุระ เมืองละโว หรือเมืองลพบุรี ซึ่งตั้งอยู่ทางฝั่งซ้ายของแม่น้ำเจ้าพระยา อาณาจักรละโวเคยเป็นเมืองสำคัญของอาณาจักรธาราวดีมาก่อนนะคะ และได้แผ่ขยายอิทธิพล คุ้มครองดินแดนภาคกลางตอนบนนะคะ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือบางส่วนของไทย หลังจากสถาปนาอาณาจักรอยุธยาแล้ว ละโวก็ได้ถูกผนวกรวมกันกับอยุธยาค่ะ อาณาจักรละโว เป็นอาณาจักรที่มีความเจริญรุ่งเรืองทางพระพุทธศาสนานะคะ ต่อมาในพุทธศตวรรษที่ 16 ละโวตกอยู่ภายใต้อำนาจของอาณาจักรขอมค่ะ จึงทำให้ได้รับอิทธิพลวัฒนธรรมของขอมมานะคะ มีการผสมผสานทางวัฒนธรรม มีศิลปะที่หลากหลายรูปแบบ ทั้งแบบพุทธศาสนา พราหมณ์ฮินดูและเขมรค่ะ เด็กๆสังเกตพระปรางสามยอดนะคะ อันนี้ก็คือหนึ่งในการรับวัฒนธรรมของขอมเข้ามาค่ะ เรามาดูหลักฐานสำคัญหน่อยนะคะ หลักฐานสำคัญของละโว หลักฐานสำคัญที่แสดงถึงการพัฒนาของอาณาจักรละโว เช่น จารึกภาษาขอม บนเสาหินแปดเหลี่ยม ตำนานพระนางจามเทวีวงศ์ พงศาวดารเหนือ จดหมายเหตุจีน และโบราณสถานที่สำคัญคือพระปรางสามยอดนั่นเองนะคะ อาณาจักรละโว ผลงานศิลปะที่น่าสนใจคือผลงานภาพเหมือนของพระบรมสาธิสลักษณ์ พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 พระเจ้าแผ่นดินองค์สำคัญที่เผยแพร่ความคิด ความเชื่อเรื่องพระพุทธศาสนา ในลัทธิมหายานและก่อสร้างทั้งในอาณาจักรรวมถึงลพบุรีนี้ด้วยนะคะ ผลงานชิ้นหนึ่งเชื่อกันว่าเหมือนกับท่านมาก คือประติมากรรมเหมือนจริงรูปหินแกะสลักพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ได้ถูกค้นพบที่ปราสาทหินพิมาย เมืองโคราชค่ะ เมืองละโวในยุคนั้นได้รับแบบแผนการสร้างเมืองมาจากขอมนะคะ คือจะมีการวางผังเมือง มีการวางระบบน้ำประปาเพื่อกักเก็บน้ำไว้เพาะปลูก มีการสำรองแหล่งน้ำสำคัญ ส่วนในด้านสถาปัตยกรรมนะคะ จะสร้างอย่างมีแบบแผนทั้งทางด้านวิศวกรรม และความเชื่ออย่างผสมผสานกัน เช่น การสร้างปราสาทจะต้องหันหน้าไปทางทิศตะวันออกค่ะ เพื่อที่จะรับแสงอาทิตย์ในทุกๆเช้าค่ะ พระพุทธรูปสมัยลพบุรีนั้น จะคล้ายกันกับงานพระพุทธรูปของขอมด้วยนะคะ กล่าวคือจะทำให้พระพักตร์หรือใบหน้า สั้นเป็นรูปสี่เหลี่ยม ตาโต ปากกว้างเป็นต้นค่ะ ปางที่นิยมสร้างนะคะ คือปางนาคปรกค่ะ เรามาดูหลักฐานที่สำคัญที่ขุดพบนะคะเด็กๆ หลักฐานที่ขุดพบเป็นเหรียญกษาปณ์ที่มีรูปพระอาทิตย์ ครึ่งดวง ตาสัง ตาบัลลังก์เมืองละโว้ค่ะ วันนี้ครูจอยขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในอาทิตย์หน้านะคะ ขอให้โชคดีค่ะ